สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง 3 Family หรือว่าช่อง 13 Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz นะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนกับเรื่องราวดีๆที่หลากหลาย จากแขกรับเชิญคุณภาพ คืนนี้ก็เป็นสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นผู้หญิงสวยและมีความสามารถและก็มีพลังล้นเหลือทีเดียวค่ะ เธอเป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงาม ซึ่งท่านผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วคงไม่แปลกใจอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเธอได้ส่งผ่านพลัง แล้วก็แรงบันดาลใจ แล้วก็การดูแลภาพลักษณ์ที่สวยงาม เพิ่มบุคลิกภาพที่ดีสร้างความมั่นใจ ซึ่งก็ทำให้คนเรานั้นมีความสุขมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงซึ่งต้องรักสวยรักงามกันอยู่เป็นทุนเดิมนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้เทคนิคเคล็ดลับว่าจะทำอย่างไรให้ความสวยที่มีมาจากธรรมชาตินั้นสวยเพิ่มขึ้น ขณะที่บางคนบอกว่าแหมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ แต่งหน้าเองก็เป็นเหมือนกับเป็นสัญชาตญาณของผู้หญิงอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอมองเห็นว่ามันยังต้องมีการเติมเต็มอะไรบางอย่าง เพื่อให้ผู้หญิงหรือแม้แต่กระทั่งผู้ชายที่อยากจะพัฒนาบุคลิกภาพนั้น ต้องมีอะไรบางอย่าง ก็เลยเกิดเป็นสถาบันสอนแต่งหน้าขึ้นมา แล้วคืนนี้เธอก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวในรายการของเรานะคะ ขอต้อนรับคุณพิมพ์ภัทรา พิมพ์รัตนากุลหรือว่าครูรุ้งค่ะ Managing Director บริษัทพันล้านความงามจำกัด และเจ้าของธุรกิจ Red Lip Makeup Studio ค่ะ สวัสดีค่ะครูรุ้ง
สวัสดีค่ะพี่หนิง
มานี่คือโอ้โห มาพร้อมกับความงามที่เดินเข้ามาก็สะดุดตาใครๆเลยนะคะครูรุ้ง
ขอบพระคุณค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยครูรุ้งเป็นคนที่รักสวยรักงามมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยค่ะ เรียกว่าตั้งแต่จำความได้เกิดมาในครอบครัวเรานี้อยู่กับคุณยาย คุณป้า คุณแม่ ตอนเช้าๆตื่นมาเราจะเห็นเขาอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง
อ๋อค่ะ
แต่งหน้า แต่งตัว ใส่ตุ้มหูใส่สร้อยฉีดน้ำหอม แล้วก็ออกไปทำงาน
คือได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่เด็กๆเลย
เราก็ <laughs> ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
สุดยอดในครอบครัว
แล้วเราก็จะจำภาพโดยเฉพาะคุณป้าเราปัจจุบันคุณป้าก็ยังเป็นผู้หญิงทำงานอยู่นะคะ
ค่ะ
58 แล้ววัยใกล้เกษียณ แต่เป๊ะทั้งตัว
สวยเนียบ
ใช่ แล้วเราก็รู้สึกเลยว่าเราก๊อปปี้ป้าเรามาเต็มๆเลย ค่ะ
ค่ะปีนี้ครูรุ้งอายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้ครูรุ้งอายุ 36 ค่ะ ย่าง 37 แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ยังดูไม่ถึงเลยนะคะด้วยความที่ดูแลตัวเองดีมากๆแน่ๆนะคะครูรุ้งก่อนหน้าที่จะมาจับธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามเนี่ยครูรุ้งไปทำอะไรมาก่อนเห็นบอกว่าอยู่บริษัทเกี่ยวกับยาและเวชภัณฑ์อะไรแบบนี้
ขอบพระคุณค่ะ ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงสิคะ
ก็รุ้งนะคะก็จบการศึกษาจากคณะเทคนิคการแพทย์จากสาขาวิชารังสีเทคนิคมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ
แล้วพอเรียนจบปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเราก็เลือกตัดสินใจว่าเราจะทำงานในโรงพยาบาลดีไหม หรือว่าเราจะออกไปทำงานเรียกว่าเป็นอาชีพเซลล์ดี ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าอาชีพที่ต้องพบปะกับผู้คนอาชีพเซลล์นะคะ รู้สึกว่ามันท้าทาย เราก็เลยเลือกเข้าสู่ธุรกิจที่เรียกว่าบริษัทยาแล้วเราก็เป็น detail ยา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นผู้แทนยาอยู่ถึง2บริษัทด้วยกันนะช่วงระหว่างปี
ค่ะ
43 จนถึงปี 2551
ค่ะ
แล้วจุดพลิกผันมันอยู่ตรงไหนทำไมถึงออกจากตรงนั้นแล้วก็มาเข้าสู่โลกธุรกิจความสวยความงามคะ
<laughs> คือตอนทำบริษัทยาเนี่ยก็ทำมาเกือบ10 ปีนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าตอนนั้นอะเราเป็นเด็กเรียนจบใหม่ๆ พอเข้าสู่ธุรกิจยาปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าธุรกิจนี้แหละมันจะเป็นธุรกิจที่ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสพัฒนาปรับปรุงบุคลิกภาพตัวเราเอง
และพบปะผู้คนมากมาย
และพบปะผู้คนมากมายเรา enjoy สนุกมาก
ค่ะ
10 ปีเต็มๆนะคะ แล้วก็ตอนนั้นนะคะพี่หนิงเด็กอายุ 21 ปีเพิ่งเรียนจบ
ค่ะ
มีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน
โอ้รายได้ดีด้วยค่ะ
ในอาชีพ detail ยา อาชีพที่แบบเป็นอาชีพในฝันเลยตอนนั้น
ค่ะ
ตื่นเต้นมาก แต่ทำมาถึง 10 ปีสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ คือ
เงินไม่ใช่คำตอบของชีวิตแล้ว
นั่นไง
มันรู้สึกว่ามันอิ่มตัวพร้อมๆกันกับมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเราทำงานแล้วเราไม่รู้สึกอยากตื่นไปทำงานเหมือนเดิมในทุกๆวัน
รู้สึกว่าเช้าวันจันทร์เปลี่ยนไป
ใช่ค่ะพี่หนิง
ไม่มีพลังไม่อยากจะลุกไปทำงานเช้าวันจันทร์แล้วก็รอนับวันเย็นวันศุกร์อะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่ รู้สึกเลยว่ามันไม่เติมเต็มชีวิตเรา เอ๊ะแล้วจริงๆมันคืออะไร
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มคิดเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ แฟนแล้วก็ครอบครัวเราเนี่ยก็บอกนะบอกว่าก็สนับสนุนเราให้เราได้แบบออกมาค้นหาตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพอถึงจุดที่เรารู้สึกเริ่มสงสัยแล้วว่านี่ไม่ใช่คำตอบนี่ไม่ใช่โจทย์ของชีวิต
ค่ะ
พลังฉันหายไปไหนทำไมไม่กระตือรือร้นกับการทำงานเหมือนเดิมแล้วคุณรุ้งค้นหายังไงคะวิธีการค้นหาลาออกเลยเหรอคะหรือว่าค่อยๆหาไปว่าเราชอบอะไร
จริงๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสค้นหาตัวเองอยู่สักพักหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆเคยทำหลายสิ่งหลายอย่างเปิดร้านเสื้อผ้าเพราะเรารักสวยรักงาม
เช่น อา โอ้โฮดูเข้าทางดูเข้าทาง
อะไรแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วก็เคยหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านเสริมสวยด้วย
ค่ะ อืม
นะคะแต่ว่าทำแล้วเรารู้สึกว่า
ไม่ใช่อีก
มันไม่ใช่นะเพราะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆๆ
คือจริงๆเนี่ยเมื่อก่อนเราเองเนี่ยเป็นคนขี้เหร่
อืม
คุณหญิงเชื่อไหมแบบ
ไม่เชื่อ
<laughs>
<laughs> สวนเลยไม่เชื่อ
เป็นแบบว่าประมาณว่าเด็กมหิดลใช่ไหมคะจะเป็นแบบว่าเด็กเรียนมาก
เด็กเรียนอ๋อ ค่ะ
เราข้ามฝั่งไป ข้ามเรือข้ามโป๊ะไปเนี่ยเป็นเด็กธรรมศาสตร์โอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเด็กมหิดลเราจะใส่แบบโบไทกระโปรงยาวถึงตะตุ่ม
อือๆๆ เรียบร้อย
เรียบร้อยผมนี่นะคะต้องสีดำตลอดเวลา
อะฮะ ค่ะ
พอเรียนจบปุ๊บนะคะ
คือรู้สึกอยากระบาย
ใช่ครับสีทองมาเลยอย่างเงี้ย ก็ตอนนั้นรู้สึกเลยว่าพอออกไปทำงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยโอ้โหโลกข้างนอกตอนจำได้เลยตอนครั้งแรกที่ทำงานบริษัทยาเข้าไปถึงเนี่ยพี่ๆที่เป็นระดับ manager ผู้ใหญ่เนี่ยปุ๊บเขามองเราแบบหัวจรดเท้าเลย
ค่ะ
คือเหมือนเราเป็นเด็กเลยอะค่ะ
ค่ะ
ทุกคนดูแบบเนี่ยดูแบบพี่หนิงเลยผมเป๊ะ
โอ้โฮ
หน้าเป๊ะแต่งตัวบุคลิกภาพสวยมากจนหัวหน้าเราบอกเลยว่ารุ้งถ้าหนูจะเติบโตในธุรกิจสายเป็น
ค่ะ
detail ยานะหนูต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเอง
อืมอืมอืม
แล้วตอนนั้นบริษัทก็รับน้องๆเด็กใหม่ที่เพิ่งจบมาใช่ไหมคะก็มีการ
ค่ะ
train
ค่ะ
ในเรื่องของการแต่งหน้าการแต่งกาย
อ๋อค่ะ
เราเลยรู้เลยว้าวมันต้องแบบนี้
นี่ฉันไปอยู่ดาวอังคารหรือว่าไปอยู่ดาวดวงไหนมาทำไมฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพัฒนาบุคลิกภาพมันต้องทำยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
แปลว่าจุดเริ่มต้นของครูรุ้งคือการที่เข้าคอร์สอบรมแต่ว่าองค์กรจัดให้ใช่ไหมคะอาๆ
ของ ใช่ค่ะ แล้วพอเราออกไปในลุคใหม่เนี่ยโอ้โหเสียงตอบรับจากคุณหมอจากลูกค้าแบบดีมากแล้วเราก้าวสู่การเป็นระดับ
หน้ามือเป็นหลังมือเลย อืมๆ
top sales เนี่ยเร็วมากๆเลย
นั่นแปลว่าการพัฒนาบุคลิกภาพ การดูแลตัวเองเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมรวมไปถึงอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้งานอาชีพเรารุ่งโรจน์ขึ้น
โอ้โหมีผลมากๆเลย
อืม
เรียกว่าเป็นดาวรุ่งจากการที่เราเปลี่ยนตัวเองให้เป๊ะอะค่ะเรียกว่าแบบนั้นได้เลย
อืม อืมอืมค่ะแล้วครูรุ้งใช้เวลากี่ปีถึงสะสมความชอบการเรียนรู้ทางด้านนี้แล้วก็มาถึงจุดที่เอาล่ะฉันพร้อมที่จะบอกต่อคนอื่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ พอเรารู้สึกว่าอาชีพ detail ยาไม่ได้ fulfill ไม่ได้เติมเต็มเราแล้วนะคะเราก็ค้นหาจำได้เลยว่าเพื่อนเนี่ยชวนรุ้งไปเรียนแต่งหน้า
ค่ะ อืม อืมอืม
นะคะ ครั้งแรกเลยที่เริ่มไปเรียนแต่งหน้า ในคลาสนั้นคือคลาสแรกของการแต่งหน้าเรียนแต่งหน้าที่แบบเรียนจริงจังเลยนะคะพี่หนิงเราเดินเข้าไปปุ๊บเราเจออาจารย์ผู้สอนเป็นคุณหมอด้วย
ค่ะ
นะคะท่านก็คือ คุณหมอพนินทร์ชนเลอเกียรตินะคะ
ค่ะ
จำได้เลยตอนที่เจอท่านครั้งแรกฮะ คุณหมอ
นี่คุณหมอเหรอเนี่ย
ค่ะ
ทำไมสวยเป๊ะอย่างนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้ เป็นคุณหมอเป็นผู้ชายนะคะ
<laughs>
เป็นผู้ชายที่สามารถลุกขึ้นมาแบบใส่สูทผูกไทใส่หูกระต่ายแล้วเนี้ยบหัวจรดเท้าแล้วยืนสอนแต่งหน้า
เออ
แล้วเรา โอ้โหนี่คือแรงบันดาลใจเลยอะ
อา
อยากเป็นแบบนี้อะ
ค่ะ
อยากเป็นแบบนี้เลยอยากยืนสอนแต่งหน้าแบบนี้เลย
อ้อ
อยากเปลี่ยนผู้คนอยากเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ
แล้วจำได้ว่าไปเรียนคลาสแรก คิ้วตกนะคะโดนตัดหางคิ้วทิ้ง
โอ้จริงเหรอ
จริงค่ะพี่หนิงคือคิ้วเนี่ยเขาจะต้องมีมุมว่าหางคิ้วใช่จะต้อง
ค่ะ กี่องศาจากหางตาเรา
ใช่ค่ะจะรดกับทัดหูเท่านั้นถ้าตกลงไปกว่านี้แปลว่าคิ้วตก
ทัดหูอืม อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะๆๆ
มันจะเป็นแบบพอดีกับกรอบรูปหน้าอย่างของพี่หนิงนี่เรียกว่าสวยเป๊ะแล้ววันนี้
โอ้โฮขอบพระคุณมากแต่แปลว่าช่างเราฝีมือใช้ได้
ครบถ้วน เป๊ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วพอเราไปเรียนคอร์สนั้นปุ๊บกลับบ้านไปคิ้วหาย
อืม
ตอนเช้าต้องลุกขึ้นมาฝึกเขียนคิ้วทุกวัน
ค่ะ
แล้วเราก็เริ่มเข้าไปเรียนคอร์สแต่งหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
จนถึงสุดถึงคอร์ส Train the Trainer
อ๋อ
แล้วเราก็ได้มีโอกาสนะคะคุณหมอท่านก็คงจะเห็นอะไรในตัวเรา
ว่าสอนได้
ว่าน่าจะได้นะ
อืม
มี passion เรื่องนี้แน่นอนเลยท่านก็ให้โอกาสนะคะได้เข้าไปเป็นวิทยากรของบริษัท
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สอนแต่งหน้าทั้งในแล้วก็นอกประเทศ
ค่ะ
ในแถบประเทศ AEC ด้วยนะคะเพราะว่าบริษัทก็ไป
ค่ะ รุกตลาดประเทศเพื่อนบ้านอืมๆๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางคือตั้งแต่เปลี่ยนงานจากการเป็นตัวแทนยาบริษัทยามาแล้วก็มาเข้าสู่การเป็นช่างแต่งหน้าก่อนเนาะเป็น
รุกตลาดที่ AEC ใช่ค่ะ
makeup artist นะที่เรียนแต่งหน้าแบบเป็นระบบที่ถูกต้องแล้วก็ขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์เป็น
ค่ะ ค่ะ
ครูผู้สอนแล้วก็ตระเวนเอาไปสอนคนอื่นเนี่ยโอ้โฮมันคือจริงๆคือมันพลิกชีวิตครูรุ้งเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราค้นพบเลยว่า โอ้โหมันทำให้เรามีพลังมากๆ
ค่ะ
พี่หนิงเชื่อไหมคะว่าตอนแรกเราคิดว่าเป็นแค่การสอนแต่งหน้า
ใช่
แต่ปรากฏว่าพอทำงานเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่เลย
อืม
เมื่อสักครู่จะเห็นภาพว่ามีนักเรียนมีคนมาเรียนเป็นร้อยเป็น
ค่ะ
200เป็น500คน
ค่ะ
บางคนมาเรียนเนี่ยเพื่อนชวนมาพี่ชวนมา
ค่ะ
เขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชอบแต่งหน้าไหมหรืออะไร
เออแล้วมาจะได้อะไรอาๆๆ
พอเรามองตา ใช่ค่ะพอเรามองตาปุ๊บเรารู้เลยว่าใจเขายังไม่เปิดที่จะรับการสอนของเราอะ
อา
กลายเป็นว่าเราต้องละลาย
ละลายพฤติกรรมก่อนเปลี่ยนทัศนคติกันก่อน
ระหว่างเขากับเราก่อน ใช่ค่ะแล้วเรารู้เลยว่าทุกคนผู้หญิงทุกคนเราเชื่อเลยว่าทุกคนสวย
อืม
แต่สิ่งที่เขา เขาไม่เชื่อว่าตัวเองสวยนี่แหละเขาไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม อืม
นั่นแหละที่มันทำให้เขาทำหน้าแบบไม่มีความสุข
แล้วก็กดตัวเองเอาไว้
ใช่ค่ะ แล้วเรารู้เลยว่านั่นแหละหน้าที่ฉัน
อืม
จนพอจบคอร์สปุ๊บ คนที่มาเรียนกับเราทุกคนสวยกลับบ้านไป แล้วเรารู้เลยพอเขาสวยปุ๊บ
เขามีความสุขขึ้น
ทัศนคติเขาเปลี่ยนค่ะพี่หนิง
อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ครูรุ้งนี่คือสิ่งที่เป็น จุดเด่นของครูรุ้งที่เปิดสตูดิโอสอนแต่งหน้าซึ่งไม่ใช่แค่การสอนให้เราแต่งหน้าเป็นใช้ผลิตภัณฑ์ว่าจะเติมอะไรอยู่ตรงไหนบนใบหน้าแต่ว่าเธอจุดประกายความรู้สึกนับถือตัวเองของผู้หญิงขึ้นมาแล้วก็เธอก็จุดประกายให้ทุกคนนั้นเรียนรู้ที่จะเอาความสวยจากธรรมชาตินั้นให้ฉายแสงออกมามากขึ้นเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะคะช่วงหน้ากลับมาฟังเทคนิคเคล็ดลับของครูรุ้งในเรื่องนี้กันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะเรายังคงอยู่กับครูรุ้งพิมพ์ภัทราพิมพ์รัตนากุลค่ะซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจ Red Lip Makeup Studio ค่ะ สตูดิโอนี้เหมือนกับ สร้างความฝันให้ผู้หญิงไหม
ใช่เลยค่ะ
ตอนแรกที่ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเราออกแบบมันไว้ยังไงคนที่เดินเข้ามาและเดินออกไปเนี่ยจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรครูรุ้ง
พี่หนิงเชื่อไหมคะว่า Red Lip Makeup Studio เนี่ยมันเกิดขึ้นภายในระยะเวลาเพียงแค่1 เดือน
1 เดือน
หลังจากที่รุ้งตัดสินใจว่าเราจะทำ passion ของเราเนี่ยให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
คือจากตอนแรกเนี่ยก็ไปเป็นเทรนเนอร์
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับรับงานเป็นโครงการเป็นโปรเจกต์ก็อบรมทั้งในองค์กรในประเทศไทยแล้วก็ออกไปประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่หลังจากนั้นรู้สึกว่าไม่พอใช่ไหมถึงเปิดสตูดิโอมารองรับหรือว่ายังไงฮะแผน
คือเรามีความรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยค่ะก็จะมีทางองค์กรไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือเอกชน อย่างแม้แต่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะด้วยความว่ารุ้งเองก็เคยเป็น detail ยามาก่อน
<chuckles>
พี่ๆที่รู้จักกันก็จะเป็นพี่พยาบาล
เออ
น้องรุ้งเนี่ย
ช่วยพี่หน่อย
พี่มีงบด้วยนะแต่ไม่รู้จะใช้อะไรเอาไปกินเลี้ยงกันก็แบบว่า
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์เนี่ยอยากทำให้เขามีความสุขอยากสวยน้องรุ้งมาสอนแต่งหน้าได้ไหม อะไรแบบนี้ค่ะเราก็อุ้ยได้เลยไม่ต้องมางบเงบอะไรเขาบอกไม่ได้
ค่ะ
มันมีงบอยู่แล้วแต่ช่วยทำให้แบบ happy ทุกคนสวยแล้วคนไข้มาอีกทีแบบจำพยาบาลไม่ได้อะไรเงี้ย <laughs> เราก็โอเคเราก็เริ่มจัดแบบนั้นค่ะ
อา
ก็จัดกับคุณโน้ตเภสัชกรคมกริสามารถที่เป็น partner เป็นหุ้นส่วนด้วยกันนี่แหละค่ะ
อืม อืม อืม
ก็จบเภสัชแล้วก็มาเป็น detail ยาด้วยกัน
อ๋อค่ะ
ค่ะก็ไปทำกันแล้วก็ มันมีความสุขแล้วเรารู้เลยว่าจริงๆเนี่ย ผู้หญิงทุกคนบนโลกใบนี้ อยากสวย
ใช
นะคะเราก็รู้สึกว่ามันมากๆเลย
่ อืม
คือไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะหนึ่งคือความชำนาญวิชาในตัวเรา แล้วก็สิ่งที่เราเจอมาตลอดระยะเวลา 4-5 ปีนะคะพี่หนิงทั้งในและต่างประเทศ ผู้หญิงเราทำงานกับผู้หญิงมาเยอะมาก
อืมอืม
แม้กระทั่งได้มีโอกาสเข้าไป เป็น head ของ Make Up Artist Team ของการประกวด หาค้นหา brand ambassador ของแบรนด์นะคะ
อืมอืม
เราก็สอนน้องๆแต่งหน้าอะไรแบบนี้
อืม
เรารู้เลยว่า มัน นี่แหละมันจุดประกายเรา
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราต้องเปิดสตูดิโอแล้ว เพราะเรารู้เลยว่าสิ่งที่เรามีเนี่ย
อืม <chuckles>
เราเจอคนหนึ่งคนเรารู้เลยแหละ ว่าเราจะเปลี่ยนเขาแบบยังไง
อืม
มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจอผู้คนมาเยอะ แล้วเราก็ทำด้านนี้มาเยอะ
ค่ะ จับจุดเขาถูกรู้ว่าเขาขาดอะไรรู้ว่าคนนี้มีของควรจะเพิ่มให้สวยกว่าเดิมยังไงรู้ว่าคนนี้ไม่มีต้องโหบูรณะกันอย่างเป็นการใหญ่ได้ทำยังไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเทคนิคเคล็ดลับที่ครูรุ้งแตกต่างจากครูสอนแต่งหน้าอื่นๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็
อืม
partner ทั้ง 3 คนของเราเป็นรุ้งนะคะ แล้วก็เป็นครูรุ้งครูติ๊ก แล้วก็ครูโน้ต
อืม
ทั้ง 3 คนของเราเนี่ย เรามารวมตัวกันในช่วงเวลาแค่1วันที่เราบอกเราจะทำมันขึ้นมา แล้วทุกคนแบบมี
ค่ะ
passion เหมือนกัน
พอพูดปุ๊บคิดตรงกัน
ใช่เลย แล้วก็
เกิดขึ้นมาเลย
วางแผนตรงนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังจำได้เลยนะคะ วันที่เราไปหาที่ที่เราจะทำสตูดิโอของเราเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นที่ว่างๆ เปล่าๆ ไม่มีอะไรเลย แล้วพอเราไปคุยเสร็จปุ๊บ เจ้าของโครงการก็ถามบอกว่า แล้ว plan ของสตูดิโอคุณเป็นยังไง
ค่ะ
พี่หนิงเชื่อไหมคะ ตอนนั้นยังไม่มี plan ไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มี
คือเราวาดมือที่เราคิดกันในหัวให้เขาดู
อืมอืม
เขาบอกสวยผ่าน
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคุณมีช่างหรือยังบอกยัง
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ช่างทำโครงการเขามาทำให้แล้วจะได้เสร็จเร็วเดือนเดียวเสร็จ
หาให้ โอ้
โอ้โห
มันเหมือนเนรมิตเลยนะ
พี่หนิงขาแบบนั้นเลย
เหมือนฝันเลยค่ะ
มันเหมือนต้องใช้คำว่าอะไรนะ พอเราเหมือนที่คือด้วยความว่ารุ้งเองนะคะ เมื่อก่อนเราก็ไม่กล้าที่จะก้าวเข้ามาทำอะไรที่มันแบบเป็นที่คำว่าเป็นธุรกิจนะคะพี่หนิง
อืมอืม
เป็นเพราะว่าครอบครัวรุ้งเนี่ยเป็นข้าราชการหมดเลย ตั้งแต่สมัยคุณตาเป็นทหารคุณพ่อเป็นตำรวจ
อืม อืม
ป้าเป็นข้าราชการไม่มีใครเป็นนักธุรกิจเลย
อืมอืม
จนกระทั่งรุ้งเนี่ยมีโอกาสได้ฟัง audio CD ของท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี
ค่ะ
ซีดีแผ่นนั้นเลยค่ะทำให้รุ้งรู้เลยว่าอ้าวในเมื่อเราค้นพบตัวเองแล้วอะว่า passion ของเราคืออะไร เราต้องเปลี่ยนสิ่งนั้นอะให้มันออกไปเปลี่ยนผู้คนช่วยเหลือผู้คนได้
อืม อืม
โดยคำว่าธุรกิจเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยสิ่งที่เขาจะเอาเงินมาแลกกับเราอะ
อืม
มันคุ้มค่ามากกว่าที่เขาจ่ายออกมา
อืม
ฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอ
มีแบบนี้ด้วย จะทำธุรกิจโดยไม่ต้องนึกถึงเรื่องเงิน มีแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ว่าวิธีคิดแบบนี้ก็สร้างให้คนประสบความสำเร็จมามากต่อมากแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องน่าทึ่งมากก็คือคิดเรื่องการให้ก่อน คิดเรื่องบริการที่เราจะรับใช้ผู้คนก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเงินจึงจะตามมา อันนี้ก็คือแนวคิดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ครูรุ้งก็คือกล้าลุยทำหาคนที่เคมีตรงกันปุ๊บเนรมิตเลย
ใช่ทุกพอตัดสินใจว่าจะทำปุ๊บ
<laughs> เออ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากๆแล้วก็
ค่ะ
จำได้เลยพอ launch แบบแฟนเพจทาง Facebook
ค่ะ
นะคะก็ใช้ระยะเวลาประมาณไม่ถึงเดือนอะ
ค่ะ
ก็ยอดไลค์คนก็เป็นหมื่นจนเราก็เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งโทรศัพท์เข้ามา LINE
ค่ะ
แล้วก็ inbox เข้ามามากมายจนเราโอ้ทำไมกระแสตอบรับมันถึงได้ เกินความคาดหมายของพวกเราครูทั้ง3คนมากๆเลยค่ะ
ครูรุ้งคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร มันมีความต้องการแบบนี้อยู่แล้วไม่มีคนหยิบยื่นให้หรือว่ามันคืออะไร
จริงๆแล้วนะคะลุงว่าธุรกิจเกี่ยวกับการสอนในเรื่องเปลี่ยนคนเนาะจริงๆตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆเลย
อืม ค่ะ
ลุงเคยคุยกับนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะคะว่าอ้าวแล้วปกติหนูแต่งหน้ากันยังไงลูก
<chuckles> เออ
<laughs> เขาบอกว่าเขาดูตาม YouTube
อา
เดี๋ยวนี้ดูตาม YouTube ใช่ไหมคะแล้วก็แต่งตามแล้วลุงบอกว่าอ้าวแล้วหนูแต่งเป็นไหมลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แต่งได้ค่ะครูแต่หนูรู้สึกว่าแต่งออกมาแล้วไม่เหมือน ที่พี่เขาทำให้ดูใน YouTube เลย
อา
ตรงนี้แหละค่ะลุงเลยอ๋อนี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการเติมเต็มอยากสวยอยากทำเป็นคือทำตาม
ค่ะ
YouTube แต่มันออกมาแล้วไม่เหมือนเนอะ
อาจจะเป็นเพราะว่ามันคือการลอกเลียนแบบแต่ว่ามันไม่ได้แต่งจากความอะไรนะคะโครงหน้าของตัวเองหรืออะไรต่างๆ
ใช่เลยค่ะพี่หนิงค่ะ
เพราะเวลาเราดูยูทูบเราก็ทำพยายามทำตามคนที่เขาสอนอยู่ในยูทูบแต่หน้าเราไม่เหมือนเขาอะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่หนิงใช่เลย
ครูรุ้งก็เลยมองเห็นจุดว่าครูรุ้งต้องสร้างคนให้สวยในแบบเฉพาะตัวของแต่ละคน
ใช่เลยค่ะรุ้งเชื่ออยู่แล้วเชื่อมานานเชื่อมาตลอดเลยว่าผู้หญิงทุกคนเราสวยทุกคนในแบบของตัวเองเพียง
อืม ค่ะ ค่ะบางคนเด่นที่ตาบางคนเด่นที่ปากจมูกโค่รงหน้าอะไรแบบนี้
ใช ใช่ใช่เลยค่ะ
ค่ะตั้งแต่ครูรุ้งเปิดมานี่คือเปิดมาตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วสตูดิโอเนี้ย
ต้องบอกว่า <laughs> สตูดิโอของเรานะเราเปิดมา1 เดือนเท่านั้นเอง
1 เดือนแต่กระแสตอบรับขนาดนี้
ใช่ค่ะมันเกินความคาดหมาย
ค่ะ
แล้วทางเราเนี่ย เราก็ทำเป็นคอร์สไว้รองรับใช่ไหมคะ2คอร์สก็คือคอร์ส
ค่ะ
basic กับคอร์ส professional
ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าสิ่งที่เขาต้องการ
คือ
คือเขาต้องการเรียนแบบตัวต่อตัว อ๋อ
<laughs>
เราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันยังมีช่องว่างทางการตลาดที่เรายังไม่รู้
ค่ะ
แต่พอเราเข้าสู่ธุรกิจนี้เข้าจริงๆแล้วเราเลยค้นพบเลยว่าจริงๆแล้วอะ ยุคนี้มันเป็นยุคของการที่ทุกคนหลายๆคนผู้หญิงเราเริ่มรู้แล้วว่าการที่เขาสวยขึ้นมันหมายถึงมูลค่าในตัวเขาเพิ่มขึ้นนะคะพี่หนิง
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ครูรุ้งจะให้วิธีคิดให้เขาปรับเปลี่ยนทัศนคติเรื่องนี้ยังไงว่าเมื่อคุณสวยขึ้นมูลค่ามันเพิ่มขึ้นคุณก็จะก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่ามั่งคั่งกว่าร่ำรวยกว่าหรือว่า หาโอกาสอะไรต่างๆดีๆเข้ามามากกว่าเดิมเนี่ยครูรุ้งก็คือ เราจะทำยังไงเราก็ต้องสอนหน้าแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็ต้องคอยพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติอย่างนี้ไปด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
บางครั้งอย่างช่วงนี้ค่ะพี่หนิงเชื่อไหมทุกคืนเนี่ยลุงจะต้องทำงานส่วนตัวคือเช็ค
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
เช็ค LINE ซึ่งตอนนี้พวกเขานักเรียนนะคะ
ตอนนี้เริ่ม
ยังไม่ได้มาเรียนนะแต่เขาจะส่งรูปล่าสุดส่งรูปมาแล้วปรึกษาเขาบอก
อ่าฮะ ค่ะ
คือหนูจะทำยังไง หนูรู้สึกว่า เพื่อนที่ทำงานบอกว่าหนูหน้าดุไม่อยากไม่น่าคุยด้วยแบบอะไรทำนองเนี้ยนะคะเราก็จริงๆเขาสวยมากเพียงแต่ว่าถ้าเขารู้
ไม่กล้าคุยด้วยอ่าค่ะ อืม
ว่าเขาต้องปรับโครงหน้าแก้ไขโครงหน้าเขายังไงแล้วต้องใช้สีอะไรที่มันทำให้หน้าเขาดูสวยละมุนขึ้นแค่นั้นเองง่ายมาก
อา ค่ะ
เราก็ยังไม่ได้สมัครมาเรียนนะคะแต่ว่าโอ้โหคุยกันยาวเลยแล้วก็อีกหลายๆเคสเป็นแบบนี้เลย
ซึ่งแบบนี้ครูรุ้งก็เรียกว่าไม่ได้ห่วงวิชาใครคุยเข้ามาอะไรเข้ามาปรึกษาเข้ามาถามเข้ามาครูรุ้งก็ตอบหมด
เป็นความสุข ใช่ค่ะ
อืม
รู้สึกว่ามันใช่เลยแต่ทีนี้พอเริ่มมีหลายๆหลายๆนักเรียนถามมา
อืม
เราก็ตั้งใจแล้วโอเคงั้นต่อไปเราจะต้องทำเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่า step by step
อืม <chuckles>
ในเรื่องนั้นๆให้นักเรียนดูนะคะล่าสุดนักเรียนหลายๆคนก็ inbox มาว่าครูขาครูทำเป็นคลิปได้ไหม
อืม
วัดคิ้วยังไง
อาค่ะ
shading หน้ายังไง
ค่ะ
เราเลยรู้เลยว่าอ๋อจริงๆแล้วเรายังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะแยะ
ที่แชร์อีกเยอะมากเลย
ค่ะใช่ค่ะพี่หนิงค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลาหลายปีของเส้นทางที่คุณรุ้งเรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วก็สะสมประสบการณ์แล้วก็เรียกว่าเป็นกูรูความงามคนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งมาเปิดเป็นธุรกิจเองสอนแต่งหน้าเองในรูปแบบเป็นสตูดิโอหรือเป็นสถาบันเล็กๆแบบของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครูรุ้งก็ใช้เวลาสั่งสมมาพอสมควรแต่ว่า
อืม
ณวันนี้การบ้านครูรุ้งที่เหลืออยู่ยังอีกเยอะมากเลยนะคะเพื่อจะทำให้ผู้หญิงไทยนั้นสวยขึ้นแล้วไม่เพียงแค่นี้นะคะดิฉันทราบมาว่าความฝันของเธอไม่ใช่แค่จะเปลี่ยนผู้หญิงไทยให้สวยแต่เพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าจะออกไปในประเทศเพื่อนบ้านอีกมากมายด้วยสักครู่กลับมาฟังค่ะ มาถึงช่วงนี้อยากให้แบ่งปันความฝันค่ะ
ค่ะ
ครูรุ้งฝันเห็นสตูดิโอของตัวเองเป็นยังไง แล้วก็ฝันที่ใหญ่กว่านี้ครูรุ้งอยากจะสร้างให้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ภาพที่เราวาดไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราคุยกันใน partner ของเรากันนะคะ คือเราต้องแบบ ขยาย ขยายคล้ายๆเป็นแฟรนไชส์ออกไปอย่างตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลายๆคนก็เป็นแฟนจากต่างจังหวัดก็ inbox มาว่าครูมีสอนที่ต่างจังหวัดบ้างไหม
อ๋อเดินทางมาไม่ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะจากทางเชียงใหม่แล้วก็จากทางใต้ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกเลยว่าเนี่ยอาจจะต้องเป็น phase ต่อไปแล้ว แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยครู3คนเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ว่าไปอย่างเดียว
คงไม่พอ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มทำเป็น generation ถัดมาของเราแล้ว
ค่ะ
ซึ่งนักเรียนที่มาเรียนกับเราอะค่ะ แล้วก็กลายเป็นคนที่เขาขึ้นมาเป็นเทรนเนอร์ได้ แล้วเขาก็ passion เหมือนกันกับเรา ตอนนี้ก็เริ่ม train เขาขึ้นมาแล้วนะคะในอนาคตก็อาจจะต้อง
อืม
เป็น redlip Makeup Studio ตาม ภาคต่างๆ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของอย่างที่พี่หนิงบอกเลย เรามองในส่วนของ ตลาด AEC ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ลุงมี inspire อันนึง คือตอนที่พอดีลุงเพิ่งกลับมาจาก คอร์สเรียนของคุณแอนโทนีโรบินส์ที่สิงคโปร์
อืมโอ้ค่ะ
แล้วเราก็ได้เจอ เพื่อนๆที่เป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย อินโด เวียดนาม
ค่ะ
ไปเรียน
ค่ะ
แล้วก็มีการแนะนำรู้จักกันอะไรแบบนี้เขาก็ตื่นเต้น
ค่ะ ก็มีช่องทาง
ใช่เขาบอกว่าอยู่ทำเป็นครูเป็น
อืม
makeup studio เหรอ
ค่ะ
มาแบบจะมาทำที่ประเทศเขาไหมฮะจริงเหรอ
ค่ะค่ะค่ะ โอ้โฮ
<laughs> อะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็ดูเป็นเรื่องที่น่าสนุก น่าสนุกมากๆ แล้วรุ้งมองว่าทุกวันนี้โลกมันแคบมากๆแล้วค่ะ เพราะว่า
อืม
เราเชื่อมต่อกันด้วยอินเทอร์เน็ต
อืม
ด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กมันมีความเป็นไปได้แน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การส่งต่อพลังซึ่งกันและกันนะคนที่มีแรงบันดาลใจตรงกันคนที่มีพลังเหมือนกันมันก็จะดึงดูดเข้าหากันมันก็จะเกิดความร่วมมืออย่างรวดเร็วบางทีคาดไม่ถึงด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางเติบโตต่อไปของครูรุ้งที่ไม่แค่ในประเทศไทยนะคะแต่ว่าจะเป็นสตูดิโอสอนแต่งหน้าที่มีเครือข่ายในระดับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจแค่อาเซียนอาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะคะถ้าเกิดว่าเราฝันใหญ่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันก็ไม่รู้ว่าภาพตอนจบมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะครูรุ้งทีนี้อยากจะให้แบ่งปันแรงบันดาลใจค่ะว่าใครทุกวันนี้เนี่ยทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ลุกขึ้นมาสร้างอะไรที่เป็นของตัวเองได้
ค่ะ
แบบครูรุ้งทำยังไงคะ
คือตอนนี้รุ้งมีความรู้สึกชัดเจนมากในเรื่องของการค้นหาสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบให้เจอ เพราะเมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณรักแล้วชอบเป็น passion ลุ่มหลงกับมันจริงๆอะค่ะ มันเหมือนกับคุณอยากจะตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าทุกๆวันแล้วก็ตื่นออกไปทำมันจริงๆเลย เมื่อก่อนเราเหมือนกับเคยอ่านหนังสือเคยได้ยินแบบนี้ แต่วันหนึ่งที่เราเป็นแบบนั้น เรารู้เลยว่ามันใช่แล้ว แล้วมันจะมีพลังสุดๆเลยค่ะ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้อง turn passion หรือเปลี่ยนสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบเนี่ยให้เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์กับผู้คนได้มหาศาลด้วย แล้วลุงว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคือการทำให้ผู้คนเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจ มีความมั่นใจในแบบที่ตัวเขาเป็น แล้วเมื่อหนึ่งคนที่มั่นใจอะค่ะจะสามารถสร้างอะไรได้มากมายเลย เหมือนวันนี้ที่ลุงรู้สึกว่าเรามั่นใจที่จะนำสิ่งที่เรามีออกไปให้ผู้คนอย่างไม่รู้จบเลยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือสิ่งที่มันเป็นความหลงไหลในการแบ่งปันให้คนอื่น
ค่ะ ค่ะ
ของครูรุ้ง
ค่ะ
ซึ่งความหลงไหลแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเมื่อเราค้นพบว่าเรารักอะไร
ค่ะ
หลงไหลอะไร แล้วก็ช่วยกันแบ่งปันไปสู่สังคมค่ะ มันก็จะทำให้สังคมนี้ดีขึ้น เราก็จะเต็มไปด้วยคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข มีรอยยิ้ม รายล้อมเราไปหมดเลย แล้วพลังแห่งความสุขตรงนี้ค่ะ มันก็จะแบ่งปันถ่ายเทซึ่งกันและกันอยู่ในสังคม เหมือนที่ครูรุ้งหามุมของครูรุ้งเจอ แล้วก็กำลังแบ่งปัน และมันกำลังเบ่งบานอยู่ในเวลานี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเล่าเรื่องดีๆแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นพลังให้หลายๆคน
ค่ะ
แล้วก็ใครที่อยากจะเป็นลูกศิษย์ครูรุ้งนะคะ ก็ติดต่อเข้าไปได้ช่องทางสังคมออนไลน์ที่ครูรุ้งมีทั้ง Facebook มีทั้ง
ค่ะ
Instagram มีทั้งทุกอย่างเลย
ค่ะ
ก็คือสามารถ
ค่ะ
search ง่ายๆด้วยนะคะ
ค่ะ
Red Lip Studio
www.facebook นะคะ แล้วก็ slash redlip นะคะ R red red แล้วก็
ค่ะ
lip rip นะคะ makeup studio
ค่ะหาเจอง่ายมากในทุกสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ขอบคุณครูรุ้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โชคดีนะคะ ให้เปล่งประกายแบบนี้ตลอดไป แล้วก็มีพลังยิ่งใหญ่ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนลาไปด้วยแรงบันดาลใจที่เต็มเปี่ยมในคืนนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ